ดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่นุ้ยก็ได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคยนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินใครได้นะทุกคนนะ ฟังเพื่อความบันเทิงเพื่อ guideline นะจ๊ะเนาะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ ทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อความรักของคนมีคู่ในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ นะคะ มาเช็คพลังงานกันเลยนะคะ เช็คพลังงานกันเลยเนาะ ขอสามใบนะคะ พลังงานของคุณนะในช่วงนี้นะคะ อืม พลังงานของคุณในช่วงนี้เหมือนแบกรับภาระอะไรเยอะๆหรือเปล่าจ๊ะ เนาะ สิบไม้เท้าเหมือนกับคุณกำลังแบกรับภาระอะไรเยอะๆหรือไม่งั้นคุณก็ต้องทำงานหลายอย่างอะเป็นโปรเจกต์ใหญ่ๆหรือมีงานต้องให้รับผิดชอบเยอะๆเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นะนะคะเอ่อคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากคุณอาจจะทำงานเยอะหลายสิ่งหลายอย่างหรือทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆได้นะในช่วงนี้นะคะเนาะ นะความรักของคุณเอ่อนะคะในช่วงนี้ดูแล้วเหมือนกับว่าคุณนี่ เอ่อเหมือนกับว่าคุณกำลังเจออุปสรรคหรือคุณกำลังแบกรับภาระในด้านความรักหรือเหน็ดเหนื่อยในความรักต้องแบกต้องอุ้มต้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในด้านความรักหรือเปล่าหรือคุณกำลังแบกรับภาระของคนรักหรือคุณกำลังรับผิดชอบอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับเอ่อเรื่องความรักหรือเปล่าหรือคุณกำลังเหน็ดเหนื่อย อ่าคุณต้องการที่จะปล่อย ปล่อยตรงนี้ลงนะคะเหมือนกับคุณกำลังเหนื่อยคุณกำลังล้าเหมือนกับคุณกำลังที่แบกรับอะไรเยอะๆเข้ามาในช่วงนี้จิตใจคุณวาวุ่นนะคะจิตใจคุณวาวุ่นเนาะนะคะในช่วงนี้เนาะมีทั้งหญิงทั้งหยางเนาะ เอ่อดูจิตใจคุณอ่าลวนเลนะคะแล้วก็เป็นคนที่ลึกลับสลับซับซ้อนดูเหมือนว่าคุณเองก็ยังไม่เข้าใจตัวเองในเรื่องของความรักในช่วงนี้เนาะหรือมีความรักที่เข้ามาทำให้คุณต้องว้าวุ่นใจในช่วงนี้นะคะแต่คุณก็เลือกที่จะตัดสินใจที่จะเดินหน้าต่อโดยไม่ย่อท้อแม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนหรือคุณกำลังจะเจอสถานการณ์อะไรในความรักในช่วงนี้คุณก็เหมือนว่าคุณเดินหน้าอย่างเดียวไม่ถอยหลังนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกเลยนะว่าเป็นอย่างไรนะคะเนาะ อาจจะมีความว้าวุ่นความวิตกกังวลหรือคิดมากไปในเรื่องของด้านความรักหรือต้องแบกรับอะไรเยอะๆนะคะเกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะเดี๋ยวเราขออ่านไพ่ทีละใบเห็นไหมเหมือนกับคุณวิตกกังวลหรือความเครียดในด้านความรักสำหรับคนที่มีคู่เนาะอาจจะมีความทุกข์ใจวิตกกังวลใจอาจจะมีเรื่องอะไรเข้ามาต้องคิดหนักในเรื่องความรักหรือคนรักไม่ได้ดั่งใจในช่วงนี้เนาะนะคะอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องแบกรับจะต้องคิดมากจะต้องสู้ต้องทนอะไรบางสิ่งบางอย่างได้เนาะก้าวดาบขึ้นมาเนี่ยมีเกณฑ์ทะเลาะงองแงงกันในความสัมพันธ์นะคะให้ประคับประคองในด้านความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้ดีนะนะคะต้องประคับประคองเกี่ยวกับด้านอารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงนะนะคะคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยคุณอาจจะแบกรับคุณอาจจะต้องเจอมรสุมอะไรเข้ามาในเรื่องของความรักในช่วงนี้เนาะนะคะเก้าดาบนะ นะคะ คิดมากวิตกกังวลหรือเหน็ดเหนื่อยเนื่อยล้าเนาะนะคะ เนี่ยแต่ยังไงแล้วคุณกับเขาก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ก็ยังมีความรักเข้ามาเติมเต็มให้กันเหมือนเดิมนะคะเนาะไม่ว่าคุณจะเจอวิกฤตตรงไหน คุณจะทะเลาะกันยังไง หรือคุณมีความง้องแง้งในความสัมพันธ์ยังไงก็แล้วแต่ แต่ขอบอกเลยว่าคนรักก็ยังอยู่เคียงข้างคุณ คนที่คุณรักหรือคนที่คุณอยู่ด้วยเขาก็ยังมีคุณเป็นที่หนึ่ง เขาก็ยังรักคุณ แล้วก็ยังมีใจที่เอ่อ มอบรักให้กับคุณเต็มเปี่ยมอะไรประมาณเนี้ยเนาะนะคะ คุณก็หายวิตกกังวลหายเครียดไปได้เลยนะ ตรงนั้นที่คุณเห็นหรือคุณคิดมันอาจจะไม่ใช่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณเห็นหรือคุณคิดนะนะคะ คนรักของคุณก็ยังรักคุณยังไปไหนจากกันไม่ได้ ยังรักแม้ว่าคุณทะเลาะกันหรือเจออุปสรรคก่อนหน้านี้แบบรุนแรงหรืออะไรบางสิ่งบางอย่าง สุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาดีกัน ยูเทิร์น return กลับมาหากันเหมือนเดิมเนาะพี่หมอดูหน้าไพ่แล้วเหมือนว่าก่อนหน้านี้คุณจะมีการเลิกลาหย่าร้าง หรือมีการแยกกันอยู่ หรือมีการไม่เข้าใจกัน หรือไม่พูดไม่คุยกันนะคะ แต่สุดท้ายเขาก็ต้องกลับมาง้อคุณอยู่ดีนะ ความรักของคุณทั้งสองก็ต้องไปด้วยกันอีกเหมือนเดิมอะนะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหม กลับมาครั้งนี้หรือคืนดีกันครั้งนี้ หรือปรับความเข้าใจกันครั้งนี้ มันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้น ด้วยเงินทอง ด้วยความรัก ความเมตตา ความเข้าใจกันยิ่งกว่าเดิมนะนะคะ ให้คุณเปิดรับในสิ่งที่ดี ให้คุณมองคนรักของคุณใน ด้วยความเมตตานะคะเนาะถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วอยู่ด้วยกันนะคะ ให้มองเขาในในสิ่งที่ดีที่เขามีนะคะเนาะเอ่อความดีของเขาก็ยังมีนะคะเนาะไม่ได้มองในด้านลบของเขาอย่างเดียว ให้เรามองในด้านดีของเขาด้านบวกของเขา คนเรามีทั้งดีทั้งร้าย คนเรามีทั้งบวกทั้งลบนะคะ ให้เรามองในด้านดีของเขาเนาะนะคะ แล้วก็ลืมด้านลบด้านร้ายออกไปเนาะนะคะ นั่นคือจะไม่ทำให้คุณคิดหนักวิตกกังวล สู้กับสถานการณ์และปัญหา เชื่อว่าคนรักของคุณที่อยู่กับคุณเขาก็ยังมีใจรักคุณ มีความเมตตาซึ่งกันและกัน แล้วก็หนีกันไปไม่ได้ หนีกันไปไม่พ้นนะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเจออะไรเกี่ยวกับเรื่องความรักหนักหนาแค่ไหน แต่ก็ขอบอกเลยว่าความรักของคุณจะกลับมาหวานชื่นเหมือนเดิมนะคะเนาะ เห็นไหมนะคะ คุณจะได้ความยุติธรรมนะคะ สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่นะคะ คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน คุณไม่ต้องกลัวนะ สิ่งไหนที่คุณเจอเอาเปรียบ หรือคุณคิดว่าคุณถูกเอาเปรียบ หรือคุณกำลังเหน็ดเหนื่อย หรืออะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งนั้นน่ะจะบ่งบอกคุณว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมแล้วนะ คุณกำลังจะได้สิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดีนะคะ คนที่อยู่กับคุณแม้ว่าจะร้ายจะทุกข์แค่ไหน ทะเลาะกันยังไง สุดท้ายเขาก็ไปไม่รอดจากคุณนะคะนะนะ คนที่อยู่ด้วยกันปัจจุบันเนาะ มีการเข้าใจกันมาก ต้องตกลงระเบียบ หรือตกมีข้อตกลงกันนะคะ เริ่มต้นตกลงอะไรกันใหม่นะนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เห็นไหม มีการเริ่มต้น มีการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณจะ ถูกปลดปล่อยจากสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้นะคะ คุณจะถูกปลดปล่อย คุณจะได้รับความยุติธรรม เขาคนนั้นจะกลับมาเคียงข้างกับคุณแม้ว่ามีเกณฑ์ทะเลาะกัน หรือบางครั้งไม่ได้มีอะไรทะเลาะกันนะ อาจจะร่วม ร่วมชะตากรรมเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าด้วยกันอะไรด้วยกันมีความเหน็ดเหนื่อยทั้งคู่ทำงานหนักทั้งคู่ความรักเหน็ดเหนื่อยอะไรประมาณนี้แต่ทุกคนแต่คุณน่ะก็ยังเข็นความรักของคุณไปได้อยู่ดีเออนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการว่าจะทะเลาะไม่ทะเลาะบางคู่ก็ไม่ได้ทะเลาะแต่เหน็ดเหนื่อยในเรื่องเรื่องความรักหรือเหน็ดเหนื่อยชีวิตไปด้วยกันอะไรประมาณนี้มันกำลังจะริเริ่มไปในทางที่ดีมันกำลังจะได้รับความยุติธรรมนะคะทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะเดินหน้าไปด้วยดีนะนะคะเนาะอืมเดี๋ยวเราขออีกหนึ่งใบนะคะ เห็นไหม The Moon ขึ้นมานะคะ The Moon ขึ้นมาให้คุณคลายวิตกกังวลความเครียดความเศร้าความเหงาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอเนาะมาก่อนหน้านี้นะคะมันกำลังจะจบลงนะคุณกำลังจะได้รับชัยชนะคุณกำลังจะได้ประสบความสำเร็จในด้านความรักนะคะคนรักของคุณก็ยังเป็นของคุณอยู่ยันยังค่ำนะยังไปจากคุณไม่ได้นะนะคะขออีกหนึ่งใบค่ะเห็นไหมมีความเมตตาซึ่งกันและกันสิ่งไหนที่คุณเจอมาก่อนหน้านี้นะคะคุณจะได้รับการปลดปล่อยคุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับการเริ่มต้นใหม่แล้วก็ได้ความรักกลับมาเหมือนเดิมคนที่อยู่กับคุณเป็นคู่ของคุณคนที่อยู่กับคุณเคียงข้างกับคุณนะคะเขามีความเมตตาให้กับคุณคุณก็ต้องมีความเมตตาให้กับเขาเช่นกันนะคะเพราะมันเป็นไพ่ราชาถ้วยคนคนนี้จะกลับมาใจดีแล้วก็กลับมารักคุณเหมือนเดิมนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก่อนหน้านี้นะคะเนาะอ่ะยังไงแล้วนะคะก็อยู่ที่ตัวคุณนะว่าคุณจะคิดยังไงอะไรยังไงให้คุณใจเย็นนะคะดูแล้วเหมือนคุณใจร้อนนะคะจิตใจรุนเลนะช่วงนี้นะคะให้คุณทำจิตใจให้สงบแล้วก็คุณก็มองโลกในแง่ดีมองคนรักในแนวบวกนะคะเขาก็มีความดีกับไม่ดีแต่ให้เรามองความดีของเขานะคะแล้วก็ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกปัญหานะคะเพราะว่าพี่หมอเชื่อว่าคุณก็ยังต้องอยู่กับคนคนนี้นะคะไม่มีการเลิกลาหย่าร้างแน่นอนนะคะเนาะถึงใจอยากจะเลิกลาหย่าร้างอยากไปอยากจบแต่สุดท้ายมันก็ไปไม่ได้มันก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมเพราะหน้าไพ่ก็ขึ้นมาบอกแบบนี้เนาะนะคะ อ่ะยังไงแล้วคลิปนี้นะถ้าใครพลังงานตรงยังไงให้กดรับเอาไว้แต่ถ้าใครไม่ตรงยังไงนะคะสามารถเลื่อนคลิปปิดคลิปได้เลยนะพี่หมอขอบอกเลยนะคะไม่ต้องคอมเมนต์แบบไม่สุภาพนะคะเนาะถ้าไม่ชอบยังไงเลื่อนไปเลยปิดคลิปได้เลยนะคะพี่หมอไม่ว่านะนะคะพี่หมอรักทุกคนนะคะและต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ